โยโลสวัสดีครับพบกับรายการชามทีนะครับสวัสดีจะมาทำคลิป รีวิว Shader นะครับใน Minecraft Pocket Edition นะครับผมมาในเวอร์ชัน 0.15.6 นะครับผมซึ่งสำหรับวันนี้จะมารีวิว Shader ที่มีชื่อว่า TMSS Shader นะครับเป็น Shader สำหรับ 0.15 นั่นเองนะฮะโดยวิธีการลงก็ต้องใช้ Block Launcher นะฮะลงแบบ Texture Pack ธรรมดานะครับผมโอเคซึ่งเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะเริ่มจากที่เราดูกันก่อนเนี่ยเดินดูเนี่ยครับผม ก็จะมีเงาตามบล็อกอะไรอย่างนี้นะครับนะฮะ แล้วก็มีแสงมีก้อนเมฆนะฮะมีเมฆเป็นริ้วๆจะไม่ได้เป็นเมฆแบบบล็อกๆแบบใน Minecraft นะครับเป็นเมฆเป็นริ้วนะฮะ ต้นหญ้ามีการขยับแบบพลิ้วไปตามสายลมนะครับ รวมทั้งใบไม้ด้วยนะครับผมนี่นะก็มีความพลิ้วนะฮะไปตามสายลมเช่นกันนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะไปดูพวกแสงนะฮะนี่นะก็เป็นตัวอย่างนะฮะพวกแสงไฟอะไรอย่างนี้นะผมแสงไฟแสง glowstone แสงท็อตอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะจริงๆจะเอาแสงลาวามาลองแต่หาที่จำไม่เจอนะก็เลยไม่ได้โชว์นะฮะโอเคนี่ก็เป็นแบบปากถ้ำนะฮะนี่นะเรามองจากภายนอกนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็สวยไปอีกแบบนะครับผมเราลองปักท็อตในปุ๊บ นี่นะฮะท็อตก็จะออกมาแบบนี้นะฮะเป็นสีนวลๆนะฮะโอเคนะครับผม ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะฮะแต่ว่าเจ้า shader นี้ไม่ได้ทำกับในน้ำนะฮะแต่ก็พวกใบไม้อื่นที่ไม่ใช่ ใบไม้โอ๊กมันจะไม่ขยับนะฮะอย่างใบ spruce มันไม่ขยับนะครับผม แล้วก็น้ำก็ไม่มีคลื่นนะครับผม จริงๆมันเขาตั้งใจตัดออกมันไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็จะ ไปดูในเวลาของกลางคืนกลางค่ำกลางคืนกันบ้างนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสำหรับเวลาตอนกลางคืนนะครับ โอเคครับผมนี่ก็คือ shader นี้ในยามค่ำคืนนะค่อนข้างสวยสวยมากๆนะครับผมนี่นะฮะจะสังเกตได้จาก torch นะฮะนี่ดูสวยมากนะครับแบบ torch นะฮะนี่นะฮะ สวยครับ glowstone เปลวไฟนะฮะดูสว่างขึ้นนะฮะทันตาในยามค่ำคืนนะฮะ แต่ว่าถ้าเราอยู่นอกแสงไฟนะฮะ มันก็จะ มืดทึบมากๆนะฮะมืดสุดไปเลยนะครับผม แบบจริงๆผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะตอนคืนแบบใน shader เนี้ยตอนคืนผมมองไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะ แล้วผมไม่มีแสงไฟอะไรเงี้ยมันจะมืดมากๆนะครับผมนะฮะโอเค วูก็นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับชอบมากๆกด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเยี่ยมจบ